สวัสดีค่ะทุกคนมาทำตำถาดกันค่ะ อันนี้เป็นตำพริกกับกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ใส่น้ำตาลปี๊บกับผงนัวลงไปค่ะ ใส่มะเขือเปราะกับมะเขือเทศลงไปค่ะ มะนาวค่ะทุกคน ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ อันนี้เป็นถาดของเราค่ะทุกคนเตรียมไว้ใส่แล้วค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่มะละกอสับลงไปค่ะ ใส่มือง่ายกว่านะทุกคน ชิมรสชาติค่ะ แซ่บแล้วค่ะทุกคน ถาดที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่จานไปเลยค่ะ แซ่บๆค่ะทุกคน ใส่ถั่วลิสงลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนตำถาดแซ่บๆค่ะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน แซ่บๆค่ะ